ผู้พากันหอบเครื่องมาน้องต้องแน่งมามื้อนี้ พะลุงพะลังเนาะ
เต็ม ลายมือเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แบบละเอียดเนาะว่าซั่นเนาะ
บ่ใช่เขียนบ่ได้ขนาดนี้นะ
บ่แซ่นนะ
เนาะขนาด
บ่แซ่นนั่นพุ่นไปเบิ่งพู้ไก่เคียพุ่นบ่แซ่น <laughs> ลายมือนะ
ใช่ โอ้ โห เนาะ
<laughs> บ่แซ่นแนมไปอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งการผู้เอามายังบ่ฮู้นะว่าเป็นหยัง
ผู้
<laughs>
จักแม่นหยัง
จักแม่นหยังพี่น้องพากันหอบมาซื่อๆจักแม่นหยัง
เนาะ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาก็เห็นเฮือนดังบักงามๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับแม่น้องอนนท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกับแม่น้องอนนท์มื้อนี้ก็มาไกลอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมานำบ่าวแสนอีกแล้วมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย ผู้พากันหอบเครื่องมาน้องต้องแน่งมามื้อนี้ พะลุงพะลัง <laughs> เต็มรถ
เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเพิ่นคือมีหลายกินเด้เนาะ
มาหยัง ฮะ
สิเบิ่งก่อน
สีกเบิ่งไง สบายดีเด้อทางบ่าวแสนเนาะ
เนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่นำเครื่อง
แม่ กล่องมาแต่ไสบ่าวแสน
เครื่องเพิ่นฝากมาแต่ทางฝั่งมุกดาหารเนาะ
โดย
เครื่อง ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย
โอ้งามเนาะบ่แสนเนาะภาษาลาวเนาะ
ลายมือเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แบบละเอียดเนาะบ่แสนเนาะ
บ่ใช่เขียนบ่ได้ขนาดนี้นะ
บ่แสนนะ
เนาะขนาด
บ่แสนนั่นพุ่นไปเบิ่งพู้ไก่เคียพุ่นบ่แสน <laughs> ลายมือนะ
ใช่ โอ้ โห เนาะ
<laughs> บ่แสนแนมไปอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไกล
ผู้รับบ่าวแสนบ้านเฮา
โดยอ่านเบิ่งอยู่
บ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
โดย
เบอร์โทร
บ่ต้องบอกก็ได้
เบอร์โทรนี่เบอร์โทรบ่ใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดยเป็นเบอร์โทรบ่แสน
ส่งต่อ เอื้อยเหล่ บ้านดงคันคูเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว
อืม โดยอันนี้คือเป็นเครื่องของเอื้อยแหล่เนาะ
เป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเขียนมาน่ะ
ไม่มีว่า มันเป็นยาบ่ว่าซั่น
โอ้ย
เพิ่นได้บอกอยู่บ่ผู้เพิ่นส่งมาว่าเป็นหยังหั้นนะ
ข้อยก็บ่รู้คือกันว่าส่งหยังมาเพิ่นคงอยู่คงกินนี่แหละยานี่ ยาสิถ้าว่าเป็นยานี่บ่ได้เอ้ยแหละแล้วมัน อาสิมันต้องแบบว่า มันต้องเพิ่นสิแบบ ถ้าสิเว้าแล้วก็มันต้องยาเฉพาะแบบ เราต้อง โรคที่เพิ่นเป็นนี่มันเป็นโรคที่แบบว่าโรคประจำตัว
อืม
มันต้องกินยาตามที่ว่าหมอวางให้ซี้นะ
โดยโดย
เป็นโรคประจำตัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อันนี้ก็เป็นอาจสิเป็นแนวกินเนาะซะเนาะ
แม่น
อาจสิเป็นแนวกิน
แต่ว่าข้อยเห็นแล้วนี่เป็นแบบนี้นะ
<laughs> สามแม่ครัวบ่
เจ้าถือมาป่านนี้เจ้าถือมาเองเจ้าบ่ได้เห็นบ่
ข้อยบ่ได้เห็นเลยว่าซั่นข้อยถือทางนี้นี่
โอ้ ยกินปลาหมึกหอมกุ้มๆอยู่หั่นน่ะ
เนี่ย อืม
จักสิแม่นหยังแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าลุงเบิ่งกันนี้มันก็ยัง
ถ้ารุ่นเบิ่งเนาะ
อันนี้คือเห็นในนี้เนาะ
เห็นอยู่ในนี่ข้อยส่องเห็นแล้วนี่
แต่ว่า ตอนนี้น่ะยังบ่เห็น
ตามแม่ครัวนี่ข้อยส่องเห็นแล้วแหละ แต่ว่ากล่องนี้ได้สวัสดิ์เซน
บ่ฮู้ข้อยก็ยังบ่ฮู้คือกัน
อ่านเบิ่งอยู่ตัวนี้ก็แบบเดียวกันบ่
แบบเดียวกัน
เออภาษาลาวนี่ป๊าดคักอีหลีเด้อพี่น้อง
มีแต่ว่าถ้ารุ่นพุ่นแหละบัดแก้พุ่นแหละข้อยก็
โดยรอลุ้นเบิ่งเนาะบัดแก่เนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกว่าบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นหยัง
อันผู้เพิ่นผากมานั่น เพิ่นบ่ได้บอกเนาะว่าเป็นหยังเนาะว่าซั่นเนาะ
อืม
เออ
ผู้ผากแม่หยุย
แม่หยุยเหรอ
มุกดาหารหั้นเด้แม่หยุย
แม่หยุยบ่
แม่หยุย
หยุยมุกดาหารเนาะ
แม่น แม่นแม่หยุย
เออ
อันนี้เพิ่นมีชื่อบอกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่หยุย
เป็นกล่องของอันเอื้อยแหล่เนาะบ้าน
แม่ แม่นแม่น
ดงคันคูบ่
แม่นแล้ว
บ้านดงคันคูมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาไกลเลยมื้อนี้ไกลคือเก่า
ไกลบ่ ก็ บ่ไกลดอกเนาะบ่
<laughs> บ่ไกลบ่นี่นะบาดขาจนมึนบ่แซ่นนี่
ไกลดอกสำหรับข้อยมาเรื่อยใกล้สุดแล้วนี่นะ
ใกล้สุดบ่นี่น่ะอื้อหือพี่น้องเอ้ยเนาะว่าอยากซ้ำๆกันกับบ้านเอื้อยเวียงพู้นแหละ
บ่ได้ส่ำนี้ก็บ่ซ้ำ
หาใกล้กว่าอยู่บ่ใกล้กว่าไอ้บ้านเอื้อยเวียงบ่ อืม
ไปเดี๋ยวว่าสิเอาเครื่องไปให้เพิ่นก่อนบัดนี้เนาะแล้วก็
โดยบัดนี้ไปรอลุ้นเบิ่งเนาะว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ถ้า เบิ่งกัน แม่นแม่นแม่น
รอลุ้นเบิ่งว่าเป็นหยังกล่องใหญ่นี่ก็ป้อหนักเติบเนาะว่าซั่นเนาะกล่องใหญ่นี่ก็เนาะ
แม่น
พาไปพี่น้องเอ้ยไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะมีหยังอยู่ในกล่อง
อ๋อโต
อันนี้บ่เอ้ยแด้
แม่นเอ้เล่พี่น้องเอ้ยเนาะตัว
สบายดีเด้อเนาะโดย <laughs> เอ้า
จริงเสียงจริงพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องไว้พี่ก่อน
โดย
อึ๊บ เอาเครื่องมาให้มื้อนี้ มานั่งอยู่พี่ก่อนเด้อเนาะ มาเบิ่งเครื่องดูนี่มันหยังอันนี้ เพิ่นฝากหยังมาให้อันนี้เนาะ แต่ว่าเครื่องตัวนี้พอเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตัวนี้บ่ฮู้ว่ามันหยังนี่ตัวนี้ ก็หนักคือกันเนาะ
หนักคือกันแม่น
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย เนาะ
พู้นน่ะมุมเมาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ
ตา มันเจ้าแม่แหละ
เฮ็ดอัน
เนาะ
กับอันหยังก้านตาลเนาะ
ทำความตาลเพราะว่าเราได้ไปแช่น้ำก็ได้เนาะ
โดย
ไปอัน
ไม่ได้แส่จะถุง
ใส่น้ำให้มันเปียกก่อนบ่
มันเปียกว่าจะมาแส่กับอะไร
ไหนก็เพิ่นแนวเพิ่นแนวก็เพิ่นน่ะ นี่คือปูเด้
โอ้แบบนี้เนาะอันนี้
เพิ่นมาเยี่ยมนี่บ่ได้หม้องนี้เนาะ
โดย
เออตัวนี้นั่นน่ะบ่เอ่ยนี่ได้แล้วบ่ตัวนี้ว่ายังบ่อันนี้น่ะ
เหยียบเลย
ยังเลยนี่
เฮาตัวนี้สิมาเกาะสิบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้เฮ็ดได้นั่นเนาะ
เออไปลองมึงอยู่อึ๊บ
<laughs>
คือบ่
เฮ็ดของเพิ่นเสียได้เจ้ารับผิดชอบเด้
ฮะ ใหญ่สิบ่เอ่ยถึกสิบ่นี่
โดยเห็นแบบนั้นแหละ
หรือว่าเฮาต้องแบบนี้เฮาต้องสอบมาแล้วบ่ซำนี้น่ะ
ชอบและเลือก
เอ
เลือกตัวสั้นตัวยาวออก
อ
เออ
เดี๋ยวมันสิเสียของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นมือจะเปื้อนบ่
ฮะ บ่
<laughs> น้อยหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะ
มันบ่เน่าบ่เป็นหยังดอก
อื
เขาก็เอามาเพิ่นหาก็มาส่ง
ม
บ่ใหม่อยู่เดะแต่เก่ามันแบบว่ามันนั่นกว่านี้เนาะ
อืม
มองแมวก็มุ้ง
<laughs>
อยากให้เลือก
ใช้ลูกเต้าไปทางไหนเบิดแหละ
ไป
ไปลิ้นเบิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อืม
ไปเบิดแหละบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
เพิ่นพักแต่วานเพิ่นว่า
ใส่ไม้
เป็นไง
เออนะ อ๋อเนาะไม้ข่อยเปื่อยเบิดแล้วบ่เบิ่งก่อนเด้อ
อ่ะเบิ่งเซ็กเบิ่งก่อนเด้อเนาะ
เสียเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยมักลืม
<laughs> ลืมแล้วเนาะลืมแล้วแล้วเนาะบ่ได้ยินเสียงแล้วพี่น้องเอ้ย
ยันว่าลืมไม้เนาะ อึ๊บ โอ้ผู้ชายในข้างในดีเนาะ
<laughs>
แล้วเป็นตู้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โอ้ยมันแห้งไปเลย
ฮะเป็นได้ได
ตอกแก๊ก
แข็งๆเฒ่า
เขาก็แคกคือเก่า
อืม
เป็นหยังคือว่า
เป็นวิ่งเป็นเวียงเข้าไปคืออยากแซ่ ไป
อืม
คือคนว่าเรานี่บ่
เอ้าคือคนมาเราแซ่ไปรวนไปแล้ว
ย่างไว้ย่างไปย่างมาอยากลบรถบ่
เอ้าล้มบางเทื่อก็ล้มเขาขี้ถังลงบางอย่างไปเลย
เออ เออ
อืม
แซ่ไปคำเขาจับมีไม้จับขึงหันเขาแก
เออ
มันงับ
ต้องใส่ไม้ครึ่งเนาะ
อืม
โดยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
กินโอ้ยจำเนียนคือ
นี่มะเขือ
เรียนบ่คือ
เออเนาะนี่มะเขือวะปลูกเองบ่แม่ตุ
บ่ชื่อเอากระดาษน้อยแฮะ
ยังบ่ปลูกมันเลย
เออ
เงินกินไปลูกไปหลานกินแฮะ
อืม
โดย
โดย
ให้ลูกหลานกินเนาะ ไปจะได้ทางเอื้อยเอื้อยแหล่ซุมื้อนี้
มัน
ก็นี่แหละอยู่บ้านสิแล้ว
เออ
ก็บ่ได้เมื่อยปานใดกินยาโดยคือเก่าเฮ็ดเวียกได้
บ่ได้เมื่อยปานใดคือเก่าเนาะ ก็ดีขึ้นอยู่เนาะ
โดย
ไปกวดไปหยังเบิ่งอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
ไปกวดเฮ็ดมาแล้ว
เออ ไปกวดไปอันทางหมอเพิ่นก็แต่งยาให้คือเก่าเนาะ
โดยเพิ่นก็แต่งยาคือเก่า
โอ้ยสิแกะแล้วบ่เจ้า
อืม ฮะ
แล้ว
<laughs> เว้าไปนำแกะฉีกไปนำแล้วลอยนำบ่จักบ่ <laughs> สิลอยนำเด้อเจ้าล่ะ
ก็อยากรู้แล้วว่าเป็นหยังอะนะ
อืม
พี่น้องเนาะ
อยากรู้ก็แกะเบิ่งเท่านั้นแหละเนาะ
มาใส่เดี๋ยวพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าฉันแกะเบิ่งเครื่องก่อน
เออ
เพราะว่าเครื่องนี่เป็น ทางอัน แม่ยุ้ยเนาะแม่ยุ้ยทางมุกดาหารเด้อเนาะ
โดย
เพิ่นฝากเครื่องมามื้อนี้อะนะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนก็ได้เนาะ
โดยโดย
ถ่ายรูปไปก่อนจังแกะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอออึ๊บ แม่ว่าเพิ่นฝากหยังเด้มาว่าซั่นแต่ว่าสงสัยตัวนี้แล้วมันกินหยังทวนๆอยู่อะนะ
อืม
นี่กินออกมาตัว
<laughs>
ที่ตัวเออที่
นี้เนาะ
มีกลิ่นออกมาแล้วบ่
ตัว กินออกมาตัว
แกะตัวนี้ได้ก่อนเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยว้าผู้แนว แก้เครื่องเพิ่นกะเนาะ <laughs> ไก่บ่มีบ่แม่ตู้
บ่
บ่มีบ่
อืม
ไก่บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผ้าแน่บ่เสร็จเลยค่อยขีดเอา
ที่แก่
เอาภาพเปิดด้วยเนาะ
โดย
<laughs> โอ้โหนี่ก็ติดมาคักก็ดีได้พี่น้องเอ้ย เออเนาะ
<laughs> เพิ่นย้านมันเหี่ยบ่มันย้านมันแตกมันหยังเนาะติดคัก
บ่เข้าได้
บ่เข้าบ่
อ่า
อ้าเด้อ สมมาสกอตเทปอีกแล้วเนาะ
งัด
ต้องซื้อคัตเตอร์ไว้ได้แบบนี้เนาะ
เวลาแกะกล่องเนาะ
แม่นต้องซื้อคัตเตอร์ไว้แบบสิพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ก็บ่มีคัตเตอร์นะ นี่ อ่ะต้องได้แล้วบัด
แต่ขนาดผู้เอามายังบ่ฮู้นะว่าเป็นหยัง
มันเหม็นเนาะ จังเหม็นยัง
จักแม่นหยังพี่น้องพากันหอบมาซื่อๆจักแม่นหยัง
เนาะน่าจะให้หรือว่าให้ อันทาง
ให้ทางเอื้อยเพิ่นแกะบ่
แก้เองบ่เนาะ
บ่นะแกะเห
เลย
ฮะ
รอ
อะไรเนาะ
จังได้รุ่นวะ
นี่ไงเปอร์เซ็นต์แก้เองเลยนี่เนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็น
อ๋อแบบแก้ยากเลยเนาะ
กล่องนี้เจ้าได้แกะแล้วก็แกะแล้วซะเนาะกล่องนั่นเนี่ยให้เอื้อยเพิ่นแกะซะเอื้อยเพิ่นสิได้รุ่นได้ว่าแซน
อ๋อ แล้วแกะเบิดแหะ
อ่า มาสิแก้ให้เบิ่งเนาะ
เลย
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
สักอย่างเนาะ หอมกลิ่นดี
อ่า
<laughs> หอมตุ้ยๆพี่ตัว
หอมทวนแท้เนาะ
หอมตุ้ย
อ๋อตัว พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
ๆอ๋อ แม่นหยังนี่ว่าแซน
อื ม
เครื่องมัน
ปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
พอจังจะหู
จังพอจังหอมเนาะ
เขาจะหอมต้นทวนนั่นแล้วอันนี้เนาะ อ่าตัว ปลาหมึก
เป็นแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
กะ หยังก่อน เดี๋ยวไปเซ็นอ่านเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ภาษาไทยบ่
ปลาหมึกกะ สะ
เทียมบ่
เออบ่แม่น
ใช่
ตวยบ่อวยต่อ ตัวกอบ่คือตัวตอนี่เนาะ
ใช่
เออกล้วยบ่
ปอกล้วยเออแม่นปลาหมึกกล้วย
เอ อโอ้ยเนาะ กล้วยบ่กล้วยเรือ
เออ
ไหลบ่ ปลาหมึกกล้วยเรือไหล
จังว่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นนำได้เนาะ
อ่า ออกเสียงบ่อยากเป็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำ
เออ
ปล่อยให้มันนุ่ม
<laughs> ภาษาไทยพี่น้องเอ้ย
นี่ไป นี่มาแจ้งสาเหตุว่าเสียบ่อยากไล่สดเนาะ
แม่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ใช่อ่านบ่ค่อยอยากเป็นปานใด
เออ
อ่า
เพิ่นจะตอบคอมเมนต์บ่ได้
แม่น อันนี้ปลา
เออแล้วตัวนี้หยังปลาหยังเออ
อ่า คางบ่ปลาคางเหลืองบ่
ปลาคังเหลืองบ่
ปลาคางเหลือง อ่า
บ่เห็นนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่านแล้ว ผิดถูกอยู่นำเจ้าเด้อ
อันนี้ อันนี้มันเขียนว่าจังไดก็
เฮ็ดให้ยี่ห้อเพิ่นเสียญ้อนเจ้าเลย
เออ
ข้อยว่าบ่อ่านจ้ะเป็นของกินแล้วบ่
อ้าวบ่อายก็ได้พี่น้องบ่เค็มเอ้ยหยังก็เพิ่น
เนาะ เออ
อ่า เค็มบ่
เออเค็มอะเค็มน้อยบ่
เค็มเนาะเค็มน้อยเนาะ
เออ
เค็มน้อยเนาะ
เค็มน้อยน้อยน้อยสิประมาณนั้นฉบับแบบภาษาลาวเค็มน้อยๆสิประมาณนี้แหละเนาะ
เค็มน้อยๆ ปลาหมึก อะไรกับปลาเค็มน้อยๆเนาะ
อา
เออพี่น้อยเนาะอันนี้ปลา
รสชาติ
ปลาทู มะลี
ถูมาลี
โอ้เอ้ยได้กินของแซ่บแล้ววันนี้พี่น้องเนาะ
เนาะ <laughs> เลย
<laughs> แม่ เนาะโอ
ข้องทะเลเนาะ
ปลา ของทะเลพี่น้องเนาะผู้เป็นธงเป็นธงอยู่
สามธง บ่ได้เขียนจำนวนกิโลไว้บ่บ่แสน
นี่ บ่มีเด้
อืม
ก็ถือว่านั่นอยู่ได้พี่น้องเนาะ
โดยมีปลากระป๋องเนาะ
ปลา กระป๋องมีอยู่
จักปอง
สี่
โดยแนวกินเนาะกล่องนี่เนาะ
ปอง แล้วก็ขนมเนาะ
โดย
ขนมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยาดีไอเด้อซั่นน่ะเนาะ <laughs> ยาดีไอน้องเอ้ยโดย
<laughs> เอาเด้อเด้อ เนาะไว้ปิ้ง
กินเนาะโดย
สู่กันกินเนาะทางครอบครัวแล้วเพิ่นก็หลายคนแหละใส่อยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่าอยู่เห็นสามผู้เนาะสามกระต๊อบผู้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวนี้นี่ปลาตัวนี้ก็ผมบ่เคยเห็นนะตัวนี้นะ
แกะเบิ่งอีก <laughs> แกะ
เนาะแกะบุกรุกของเราอีหลอนี่
บุกลุกอีดี
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เจ้าของเพิ่นจังบ่ได้
เลย
เอาแก้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเว้าหยอกว่าหยังกันไปสิดอกเนาะ
เลย
บ่ให้ว่าเป็นตู้แกะเบิ่งชื่อนี่
ไม่สิหายแก้
ฮะ
<laughs> อันนี้เป็นปลาแดงบ่อันคือแดงๆ
นี่
ปลาหวาน
ปลาทู
อืม
หวาน
เพิ่นเขียนว่าปลาทูอยู่ได้กินนี่นะ
ปลาทูบ่
ปลาทูมะลิ
อืม
แต่ว่ายังนิ่มคือเก่าเลยเนาะบ่ได้แห้งเด้
โดย โอ
ยังเป็นนิ่มๆเพิ่นสิมีสูตรของเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
้ อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ บ่อาจจะเป็นสูตรของเพิ่นนี่แบบอัดอย่างดีเลยนะ
โดย
เพิ่นจะมีแบรนด์ของเพิ่นมาจากอันนี้เนาะ
ข้อยเห็นข้อยก็ว่าแต่ปลาทูแดงอันนี้แหมนี่ <laughs> บ่ว่าปลาทูมะลิแล้วเนาะ
เอาแล้วไปดูเด้อ
อันนี้เป็นกล่องแนวกินเนาะ
มอบให้แล้วบัดนี้เนาะ ของน้ำกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย กล่องแนวกินพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้แล้วเฮาจัง เอาไว้นี่ก่อนตัวนี้เนาะ
นั่นให้เอ้ยแหละเพิ่นแกะเบิ่งบ่
แพ้
อย่าว่าเพิ่นแกะเองแน่
เอา ไปเลยเนาะ อ่านเบิ่งดูเบิ่งก่อน
ว่าฉันแกะอันนี้ให้เนาะ โดย
มาสิแก้แล้วเนาะ
เอา <laughs> เอาซะเนาะแกะเบิ่ง
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นก็หนักอยู่ได้เนาะว่าแสน
มีผู้จับกล้องอยู่นะครับคือว่ามีผู้จับกล้องนี่แม่นในนี่แหละลงมือเองพี่น้องเอ้ยนี่นะ
โดย
ปกติกับบางเทื่อบางเทื่อมาผู้เดียวนะมาทางนี้บางเทื่อ พี่น้องเอ้ยเนาะมันยังเด้ทางนี้เนาะ อุ้ยเต็มกล้องเต็มแก๊สอยู่เอ้ยเนาะผู้โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย มีใบยังอันนี้มา
มีคือมีใบอีกเนาะใบหยังอ่ะ
ใบยังอันนี้พี่น้องเอ้ย การใช้งานเบื้องต้น เมนู วัน เลือกตั้ง
อีหยังเนาะบัดนี้ บ่เกี่ยวบ่เอาใส่กันแตกกันหยังซื่อบ่จักว่าแซ่น
เอาไว้นี่ก่อนตัวนี้เนาะ
เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะครบชุดเลยอันนี้เอ้ย โอ้มันยังตัวนี้เสื้อผ้าเนาะ
อ๋อเป็นเสื้อผ้า
นี่
เออถุงเพิ่นต้มยำกุ้งว่าซั่น
มาออกมาเบิ่งว่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เอาออกจากกล่องมาด้วยเนาะมันจังเห็นอันเลย
โดย
ไปตู้เอาออกจากกล่องเลย
เออเอาไว้
ถ่ายเพิ่นเห็นนำกันคักๆพี่น้องเนาะว่าเครื่องนี้ยังครบไปเลยเนาะ
โดยเอามาแต่ห้านแล้วก็หอบมาเลย
ยังครบ แม่นยังครบไปเลยพี่น้องเอ้ยเอา ไว้นี่ก่อนตัวนี้ ปลากระป๋องก็มีอยู่5ปองพี่น้องเอ้ย อึ๊บมาม่าเด้อนี่
มาม่าแก๊สหนึ่งเนาะ
มา ขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขนมอีกยาดีไออีก <laughs>
ตัวนี้
แม่นบ่ยาสระหัว
ครีมอาบน้ำ
โอ้อาบน้ำสบู่
ครีมอาบน้ำตัวนี้เนาะ น้ำมันก็มีไหมตู้มึงแน่
อื
อ๋อตัว
ให้ผม
ยังมีแนวกินอีกเนาะ
ดีดี
ขนมเนาะ
โดยโอ้ยาแก้ไอคือดีคือหลายแท้ <laughs> โอ
โอ้เป็นหยังดอก้เนาะกินได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายแท้เนาะ อ่า
ยาแก้มวนยาแก้ไอดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยาเจ้าหัวเนาะ
แม่นเว้าหยอกแม่ตู้ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะขนมไว้กิน
เอา นี่อันนี้แม่น แม็กแปดที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแม็กคือว่าเสียใส่อยู่ตอนนี้เนาะ
อืมผ้าปิดปากเนาะ
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นทับกาบตาลพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่ามีฝุ่นมีหยังอะไรเอื้อย
โดย
ต้องใส่ไว้เด้อใส่ปิดจมูกไว้เนาะ พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวหลายอย่างอยู่เด้อิหยังอันนี้คือห่อคักแท้อันนี้
แม่นหยังนะว่าแซ่น บ่เคยเห็นเนาะ
เข้มข้น
ครีมอิหยัง
อิหยัง
บำรุงบ่บำรุงเส้นผมบ่
เซรั่ม
โอ้ เมื่อยนำเลยเนาะ <laughs> ผู้อ่านก็ได้
ค่อยบ่ให้ขออนุญาตอ่านผิดเด้ เซรั่มบ่
เออ
เซรั่มมะพร้าว
เออ
เซรั่มมะพร้าวโอเคเป็นครีมเนื้อนวดผมบ่เนาะ
อ่านเบิ่งอีกอยู่แม่นๆบ่
เบิ่งก่อนเด้อ จังหน่อยเอ้ยแหละเจ้าอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่
ได้
ฮะ
มันเบิ่งได้
ได้อยู่เนาะอ๋อได้อยู่
เออได้อยู่เอาให้เอื้อยเพิ่นไว้
เออ
บัตรเพิ่นสิใช้เพิ่นอ่านเบิ่งซะเนาะเออ
ใครอยู่ใช่พี่น้องเนาะเพิ่นอ่านเป็นอยู่
พอได้อยู่
เออ
พอได้อยู่โอ้
เอ้ย
เออรอดไปบ่แสนเนาะ
เนาะตรงพ่อเพิ่นจัง
<laughs>
ว่าแซ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าอิหยังก่อนกี้นี่ปลาหมึกกล้วย
เออปลาหมึกกล้วยเออไว้ที่
ปลาหมึกกล้วยว่าแซ่นแต่ซึ้งตะลนพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกปลาหมึกหยังก็จะว่าฮะ
<laughs> ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้ออ่านคือกายกันเนาะ
เออ ภาษาไทยบ่แสนอ่านไล่หักใช้เวลาโดน
บ่อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นอาจจะมาห้องเครื่องเนาะใบนี่นะ
โดยอาจสิมาห้องแบบกันแตกกันหยังอะนะ
ห้องเครื่องห้องหยังได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ตัวนี้อย่างเด้ตัวนี้กันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
เป็นกางเกงบ่
กางเกงนะพี่น้องเอ้ย เอ้ยแกะเบิ่งอยู่หามันคือคักแท้เพิ่นเฮ็ดมาเป็นแหนบคักแท้
เออ เมื่อนอก
กางเกงขายาวบ่
ขายาวบ่หรือว่า
ขาสั้นเนาะ
โอ
กาง้เกงเด็กน้อย
โอ้ โอ้หลายชุดอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ อ มีลูกมีหลานบ่
มีเหรอ
อ๋อจังพ่อว่ามีเกงเด็กน้อย
ใส่เองก็ได้โอ้เป็นงัวก็มีพี่น้องเอ้ย
ปิงนัวอีกเนาะอืม
เป็นงัวก็มีโอ้เนาะคักอีหลีอันนี้ ทางแม่เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ถือว่าใส่ใจแบบดีๆเนาะเพิ่นฝากเครื่องมาให้นี่
แม่นแม่น
อันนี้แม่น
แนวกินอีกเนาะเป็นน้ำพริกบ่ว่าซั่น
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นมี
น้ำพริกก็
คือว่าชื่อของแม่เลยบ่จักนี่เนาะ
อ่านเบิ่งอยู่
บ่แม่นเนาะ แม่พะเยา แม่พะเยาเนาะ
เป็นชื่อน้ำพริกเพิ่นเนาะ
ชื่อเป็นชื่อน้ำพริกเนาะ
โดย
แม่พะเยาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย น้ำพริกเนาะไปจ้ำ
น้ำพริกใบจ้ำ
กับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บเลยเนาะ
ลวกผักเนาะลวกผักจ้ำแจ่ว
นี่สบู่พี่น้องเอ้ยเนาะมีครบหมดเลย
สบู่
โอ้โธ่
สบู่ นกแก้ว
ปลาหมึกยังอีกยังมีอีกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
แนวกินอีก <laughs> แนวกินอีกเนาะเออ
โอ้ ปลา
ปลาแห้งเนาะมีแต่ปลาแห้ง
ถือว่ากินได้โดนเดินแบบจะได้พี่น้องเอ้ยนี่
เบิดปีเลย
โอ
<laughs> เก็บได้โดนอีกบ่จักเนาะว่าซั่น
้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยพวกนี้ได้โดนได้ปลาไปที่ประเทศไว้ว่าโดนเด้
แม่น
โดนพี่น้องเอ้ย แม่อยู่ทางมุกดาหารเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากเครื่องมาเนาะ
ฝากเครื่องมานี่เด้พี่น้องซื้อเพิ่นเนาะ
โดย
แม่หยุยเนาะ มุกดาหารพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าอ่านผิดจะขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ไปอ่านที่นี่ก็ยังคือกะอยู่พี่น้องเนาะโอ้ย
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้ทั้งหมดพี่น้องเอ้ยก็
อะ
ได้เครื่อง ลึกอีหลีอันนี้เนาะ กินได้ตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ ปลาแห้งนี่ก็ ปลาหมึกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีสบู่ข้าวต้มขนมนมเนยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผมก็เลยอยู่ในนี่นะอ๋อโต ไปต่ออยู่พยาคือเก่าเด้อเด้อ
โอ้บ่ได้เบิดเท่านั้นเนาะว่าซั่นเนาะ
แม่ยังมีอีกพี่น้องคือว่าฉันว่าแหละเนาะ
<laughs> เลย
1 2 3 3,000 3,000ปลายพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นเอาเป็นเงินกีบให้ ปลายที่ว่า400อะไร400กว่าบาทอะไรพี่น้องแล้วก็เพิ่นหักภาษีมาอย่างนำแน่เนาะ
อืม โดย โดย
ก็ยังเหลืออยู่1 2 3แล้วก็มีเงินกีบเนาะ1 2 255,000 56,000เนาะ
โดย
56,000กีบพี่น้องนี่เนาะ นี่เฮ้ยเด้อ เงินของทางเงิน แม่จันแม่ยีแม่กิ้วเนาะให้ฝากเงินมาให้ เด้อเด้อเนาะเอาไว้อันตัวตัวยาคือเก่าเนาะ
โดย
โดยเอามีแต่ว่าทางแม่ตู้
อืม
ให้พรทางเงินผู้ใหญ่เพิ่นได้เด้อเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแม่ตู้เอ้
พรเพิ่นแม่น
แห้งเป็น
ยเนาะ โดย
มันเป็นเงิน
โดย
โดย
ลูกค้า อยู่ดีไม่แห้งเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเพิ่นเบิ่งเพิ่นแห้ง
โดย
ไปเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดในใจแล้วเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งให้เพิ่นค้ำเพิ่นคูนขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นหาเพิ่นก็ให้ได้ให้มีให้ดี
โดย โดย
คุณเจ้าก็คือกันผัวเมียพระเจ้าหาก็ให้ได้
โดย โดยจ้า <laughs>
<laughs>
แม่นว่าผัวเมียเนาะเออ
ค่อยว่าไปค่อยว่าเมียเจ้าเขา
เออแม่นอยู่แม่ตุ้ยเนาะเออถึกอยู่แม่ตุ้ย
เอาไปตู้แม่อยู่ว่าถืออยู่เนาะ <laughs> โดยจ้าตู้ไปตู้เนาะ
มาเป็นครั้งแรกคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
กว้างกว้างหากันนี้เด้อพระเจ้าก็เลยให้
กว้างให้กว้าง
โดย
ดีไม่แห้ง
โด
ทุก
ย
ฝากเครื่องฝากของมาให้ก็ให้เพิ่นมีแฮงให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ผู้คนเออ อืม
โดย
โดยเพิ่นกว้างเพิ่นกวางเพิ่นหุเพิ่น
ให้เพิ่นกว้างเพิ่นควาง
โดย
เฮืองนั่นแหละ
เพิ่นหยังเพิ่นมีและเพิ่นเบิ่ง
สาธุเนาะ
โดยเพิ่นเบิ่งขาน้อย
โดย
เพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ปะเพิ่นบ่ได้ทิ่ม
เพิ่นบ่เคยปะเคยทิ่มผู้เพิ่นเบิ่งกะ
โดยเพิ่นก็ส่งเงินมาตลอดเลยเนาะ
โดย โดย
ส่งเงินมาตลอดเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเออเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเด้อเพิ่น
บ่มีเพิ่นขาน้อยก็บ่จักแนวสิเฮ็ดคือกันแหละ
โดย
เออเพิ่นกว้างเพิ่นควาง
ทำได้ชีวิตใหม่ทางเอื้อยแหล่เพิ่นกันเนาะแต่ก่อนบ่ได้เป็นแนวนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต่อชีวิตมั่งได้ก็ให้ต่อ
อืมถือว่าสดใสขึ้นอยู่เนาะ
แต่ก่อนเนี่ยโอ้พี่
เห็นน้ำคลิปบ่แซนพี่น้องเอ้ย
อันนั้นแน่ว่ะเห็นน่ะข่อยว่าโอ้ยข่อยว่า
ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยได้เงินต่อยาเนาะ
เจอตัวยาได้ก็คงอยู่คงกินถือว่าครบไปเลยเนาะ
โดย
แม่ตู้เคยได้กินอยู่บ่ปลาหมึกแบบนี้น่ะ
บ่ บ่เคย
เอ้ยคือบ่เคยบ่คือบ่เคย
ได้กินกะนำหมู่แหล้วเพิ่นมา
เล็กๆน้อยๆก็เคย
อ๋อ
หมู่ให้โตซอง
อยู่เนาะ
โดย
นี่แหละลูกเต้ามันเอามา
บัดนี้คือจะกินแบบเต็มที่อยู่บัดนี้เนาะ
อืม เต็มที่เลยบัดนี้
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> กินเต็มที่เลยเนาะปิ้งพอดีแล้วจ้ำแจ่วเนาะปิ้งเนี่ยก็มีแจ่วจ้ำอีก
มันจังว่ามันคือพี่บ้าคือพี่บ้าตัวเอง
เอาคือว่าในนั้นเนาะ
มันเป็นยังไงจักมันเป็นยังไง
เป็นจังไดแม่ตู้
มันหนึ่งหลังๆ
ไปกวดเบิ่งนี่แล้วมากวดว่าหั่นก็ว่ายังน้ำตาลในเลือดขึ้นบ่
มันนี่ก็เจ้าว่ามันเจ็บก็เจ็บมีตามมันหัวนี่ก็
300 350 53
อืม
คือมัน นั่น
เพิ่นก็บ่ให้กิน
โดย
รีบก็ม่วง
หวาน
พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งก่อน
บอกว่า มาหัวมันเจ็บแห้งๆค่ะ
ตึ๊บ
โดย
โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจทางน้ำเอ้ยเพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อเอ้ยเด้อ
โดย
ได้ของอยู่ของกิน เต็มที่เลยมื้อนี้เนาะของอยู่ให้กินพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ว่าเอ้าอยู่ดีมีแฮงแหละเด้อแม่ตู้เด้อ
ไปก็เมียเจ้าก็ว่าเมีย
โดย <laughs>
สิได้กลับป้าคือเก่าแล้วบัดนี้เด้อมา
โดยโชคดี
ส่งเครื่องส่งของให้แล้วก็มอบเงินให้มื้อนี้นั่น
แล้วว่า แล้วจะบุเมื่อไว้ให้แย่ทักคอย
โดย
ให้ทักพลอยให้
จัดการ ทักคอยมากวาด
คอยมือกวดอีกโอ้ย
หา
เพิ่นอยากทักพลอยมากวด
มันก็ บ่เป็นหยังดอกแม่ตู้เอ้ยเนาะบ่
ให้คุยกัน
อืม
เป็นหยังไว้
มาบรรณาไปจัง
เอาไว้ขายซะเนาะ
หน้าคอยก็ได้ไว้ขายก่อนก็ได้
อืม
กับอีกอย่างเราก็สิไป ต่ออีกที่นะ
จะไปข้างหน้าแม่น
แม่ เรายังบ่ทันเข้าบ้านเนาะ แต่ว่าเราถือเด้
โดย
มันพอสิลงสวรรค์พุ่นต่ออีกนะแม่ตู้
โดยสิพากันลงสวรรค์พุ่นอีก
บ่เป็นหยังบ่หยังขอบใจละลายเนาะ
โดย
อืมค่ะ
บ่เป็นหยังเนาะ
สู้เอ
ขอบใจ้น้ำเนาะ
ยให้ใจหนัก
เออ
น้ำใจเอื้อยเพิ่นพี่
ใจเงิน
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
น้องเอ้ย โดย
โดยเอาฉันเนาะเดี๋ยวว่าฉันกลับป้าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดยโดย
มื้อแลงมื้อหน้าวันไหนจะมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
โดย
โดย
ดีใจนำไปตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยปิ้งกันเด้อไปตู้เด้อตอนเที่ยงนี่เด้อ
โดย <laughs>
ลองกันได้เด้อ
ลองเบิ่งรสชาติเป็นไปไดเนาะ
อืม
อืม
เออเอาเด้อเด้อสบายด
เอาลองโต
ี
โดยสบายดีเด้
ตัวนั่นเนาะ
อโดย
โต โตปี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็ เอาเครื่องมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่าซั่นเนาะเอามืด
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วก็สิพากันไปไสต่อบัดนี้
ว่าสิลงไปพุ่นแหล้วทาง
ไปบ้านใด
ลงสวรรค์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาทางเอื้อยอุตสาเพิ่นก่อน
ลงสวรรค์เนาะ เอื้อยอุสาบ่
อุตสาพี่น้องซื้อข้าวไปให้เพิ่นก่อน
เอื้อยอุสาที่ว่าอยู่ใกล้อันบ้านน้องทงบ่แม่นบ่
บ่แม่นผู้นั้นแหละ แม่ของน้องจิมมี่จำม่ำมันเด้
อ๋อ โอ้แม่น้องอนนท์ก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้แล้วเนาะครั้งแรกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่ของ โดย
ป้าพากันไปพุ่นต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แจกข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ รถนี่พอแห้งรถนี่ แจกข้าว 50 โลคนอีกก็พอดีเป็นโล
<laughs>
เติบหนึงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนอีกบ่ร้อยบ่คน ร้อยได้เนาะร้อยปลาย
ปลายโลพี่น้องเอ้ย
ร้อยปลายโลพี่น้องโอ้สู้ชีวิตได้รถเฮานะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยทั้งแม่น้องอนนท์ก็สิขอจบคลิปแล้วคลิปเนาะพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดย
โดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มาลุยกันต่อเฮา